หลังจากพี่ได้โอลิมปิกเหรียญทองมาแล้วค่ะ หลังจากนั้นพี่มีการชกมวยอีกไหมคะ
ไม่อะฮะ
ก็คือแขวนนวมเลยเหรอคะ
คือในวันที่จริงๆเนี่ยผมอยากเลิกชกมวยตั้งแต่ปี สองพันสี่ แล้วที่ที่แพ้เนาะ
ค่ะ
เพราะอายุเยอะ ทีนี้พอวันที่เราได้เหรียญทองอายุ สามสิบสาม ปีกับ เจ็ด เดือน
ค่ะ
มันเป็นจุดสูงสุดของเราที่เราตั้งเป้าเอาไว้
อืม
ว่าขอให้เราเนี่ยได้เหรียญได้เหรียญหนึ่งในโอลิมปิก
อืม
แต่วันนั้นเราได้เหรียญทองกลับมา
ค่ะ
มันก็เป็นวันสุดท้ายเราไม่ได้เสียใจอะไรเลยเราดีใจด้วยซ้ำว่าพอแล้วเลิกเจ็บ
อืม
เลิกเหนื่อย พักผ่อนดีกว่า ไปเป็นอย่างอื่นดีกว่า ก็เราสบายใจด้วยซ้ำไม่ต้องเอาอะไรมาแบก
ค่ะ
ภาระไว้พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ามาซ้อม กินอันนี้ก็ไม่ได้เที่ยวกลางคืนไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ ทุกอย่างมันอยู่เป็นนักกีฬาต้องฟิกหมดเป็นเหมือนเข็มนาฬิกาที่วนอยู่
ค่ะ
พอวันที่ได้เหรียญทองเราก็บอกตัวเองว่า มันถึงจุดอิ่มตัวของเราแล้ว เพราะนักกีฬามันไม่สามารถที่จะต่อยจนแก่จนเกษียณได้
อืม
ด้วยอายุด้วยร่างกายด้วยจิตใจมันครบทุกอย่างแล้วก็เลยตัดสินใจเลิกก็ทำให้รู้สึกสบายใจโล่งขึ้นเยอะ
อืมไม่เสียใจ
ครับ ไม่เสียใจครับ
เพราะทุกอย่าง คอมพลีต
ถูกต้องครับ
หมดเรียบร้อยแล้วกับสิ่งที่เราตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราอยากจะทำ
ถูกต้อง ถูกต้อง ครบหมดทุกอย่างครบทุกเหรียญในการแข่งขันทั่วโลกนี้
ซีเกมส์ เอเชียนเกมส์
ชิงแชมป์โลก
ชิงแชมป์โลก
มวยทหารโลก
อา มวยทหารโลก
ครับ
อืมได้ครบหมดแล้ว
ได้ครบทุกเหรียญทองครับทุกทัวร์นาเมนต์